สวัสดี FC ทุกๆคนนะคะ วันพรุ่งนี้ 8 พฤศจิกายน 2565 วันเพ็ญเดือน 12 นะ เป็นวันลอยกระทงนะ แต่จะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจันทคราสหรือจันทรุปราคา พรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะ ปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ในเรื่องของไสยศาสตร์ ก็จะมีเรื่องของการ เชื่ออะไรหลายๆอย่าง ดังนั้นพรุ่งนี้ไม่ต้องอาบแสงจันทร์ไม่ต้องอะไรใดๆนะจ๊ะ ใครไปวัดใครทำบุญหรือใครมีโอกาสทำบุญทำทานนะ แก้เคล็ดแก้ดวงราหูนะคะ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษและลัคนาราศีตุล อาจารย์แนะนำให้ทำบุญด้วยแสงสว่าง จะทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง จะทำบุญบำรุงค่าน้ำค่าไฟ สามารถทำได้ทั้งหมด หรือใครจะจุดเทียนมงคลเสริมดวงก็สามารถทำได้ พรุ่งนี้อาจารย์ทำพิธีช่วง 20 นาฬิกาค่ะ ในเคล็ดลับ การทำบุญที่เกี่ยวข้องกับราหูคือทำบุญด้วยจำนวนเงินก็ได้ หรือด้วยจำนวนสิ่งของก็ได้ ลงท้ายด้วยเลข 8 หรือเลข 12 หรืออีกวิธีหนึ่งในเรื่องของการแก้เคล็ดก็คือเรื่องของการไหว้พระนอน เป็นพระปางโปรดอสุรินทราหูนะ เป็นเคล็ดลับวันลอยกระทงนะ พรุ่งนี้ใครตื่นเช้าไปทำบุญใส่บาตรก็อย่าลืมนะจำนวนของหรือจำนวนเงิน ลงท้ายด้วยเลข 12 หรือลงท้ายด้วยเลข 8 เน้นไปที่เรื่องของแสงสว่างหรือการทำบุญที่เกี่ยวกับการให้แสงสว่าง หรือโอนเงินไปทำบุญกับโรงเรียนสอนคนตาบอด โรงพยาบาลตาก็สามารถเป็นการแก้เคล็ดด้วยแสงสว่างเช่นกันนะ ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุข สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ